มากเลยว่าจะเก็บวันนี้น่ะ
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมค่ะ อันนี้ก็คือสวนผสมอยู่ข้างๆภูเขาพนมรุ้งนะคะที่เราขึ้นไป
เนี่ยสวนครัวเก็บไปเลย
ศึกษานะคะ
จาน เยอะแยะเลยค่ะเนี่ยพริกกำลังดกเลย เนี่ย
นี่
บะไอ้ที่อากู
อันนี้เรามาดูการเกษตรนะคะการเกษตรแบบผสมผสานนี่ต้นปาล์ม
อันนี้ บะให้เปลือกไข่อ่ะ เพิ่มแคลเซียมให้พืชตำเปลือกไข่เอามาคั่วแล้วก็ตำผสมขี้เถ้าผสมเกลือนิดนึง
นี่แกปลูกต้นปาล์ม
แล้วก็ชูรสนิดนึงแล้วก็เอาไปโรยให้ต้นไม้มันแข็งแรงอ่ะ
อ่ะ
บ้านเมียนบุรีบ้านดอกสมาวเต็ม
ต้องใส่ผงชูรสด้วยเหรอ
ใส่นิดนึงค่ะ
มัน
ผงชูรสนิดนึงแล้วก็ใส่ขี้เถ้า
โอ้โห
ดกมากเลยจานนี่
ดกจัง
จ้าวันนั้น
โอ้ยเห็นสายบัวแล้วอยากกินแกงอันนี้เนาะ
เก็บเลยค่ะเยอะแยะ
แกงปูนะ
จ้า
แกงปูใส่สายบัวโอ้นี่ปลูกข้างๆอย่างนี้ก็ได้นะ
จ้าเนี่ย ฉีดยาเมื่อ2-3 วันนี่ว่าจะเก็บฉีดไอ้เหล้าขาวอะเหล้าขาวผสม
อืม
ซันไลท์นิดนึงให้มันจับใบแล้วก็น้ำส้มสายชู
อ๋อเอาได้สูตรนี้มาแต่ไหน
จ้า ก็ดูใน YouTube ค่ะ แล้วก็เอามาพ่นไล่แมลงอ่ะ
ได้ไล่ได้จริงๆใช่ไหม
มันน่าจะ ก็มันก็ทุเลาลงค่ะอาจารย์ตรงก่อนมันร่วงเต็มใต้ต้นเนี่ย
อืม
ร่วงเยอะเลยแต่ตอนนี้ไม่มีร่วงแล้วเนี่ยแสดงว่ามันไม่เน่าแล้ว
อ่า
ดก
อ๋ออ๋อที่
เต็มเลย
ไอ ที่ไอลูกมันจะดำๆอะไรอย่างเงี้ยนะ
ใช่ค่ะแมงวันทองมันเจาะแล้วมันก็จะเน่าแล้วมันจะร่วง
อืม
เนี่ยมันจะเน่าเป็นอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วมันก็กินไม่ได้เนาะ
จ้าแล้วมันก็จะร่วงมันไม่แดงค่ะมันร่วง
ปะ พาชมสวนหน่อยค่ะว่ามีอะไรบ้าง
เนี่ย กำลังดกเลยพริก
อันนี้คือพริกอันนี้คือพริกของยายอะไรนะ
ค่ะพริกยายจูนี่แหละ <laughs> เนี่ยดกมากเลยค่ะเนี่ย
อ๋อพริกยายจู แล้วก็มะละกอยายจูสะยายจู อันนี้มีลูกชายไหมคะ
อ๋อลูกชายเป็นทหารเรืออยู่ค่ะ
มีแฟนหรือยัง
ยัง
เดี๋ยวฉันจะมาจีบ ลูกชายยายจูนี่แหละ
ยังค่ะ มาทางนี้ค่ะ
อันนี้มีกี่ไร่จ้าเนี่ยทั้งหมดเนี่ย
อ๋อรวมทั้งของน้องด้วยก็ประมาณ10 กว่าไร่ค่ะ
โอ้อยู่พื้น